สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่น้ำทะเลอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะทุกคนอยู่นี่คือเมือง โทคีนะคะ คือเป็นน้ำทะเลที่คน ชอบมาเที่ยวนะคะทุกคนเพราะมันไม่ไกลจากตัวเมืองเมลเบิร์นนะคะทุกคนหลังจากที่หวึ่งก็มา ปาร์ตี้เฮฮาปาร์ตี้เนาะก็เลยได้อยู่อีก หนึ่งคืนนะคะ ตอนเช้านี้ก็เลยออกมาเดิน สูดเอาอากาศบริสุทธิ์นะคะ ทุกคนจากน้ำทะเลเนาะ นี่คือชีวิตของคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ทุกคน ส่วนมากคนที่มาออกกำลังกายนะคะ คือคน ไม่ขี้เกียจนะคะ ทุกคน เป็นคนที่แบบ รักสุขภาพเนาะก็เลยมาออกกำลังกายตอนเช้านะคะ ทุกคนแม่ย่าของหวึงอายุ 70 กว่าเนาะแต่แบบเขายังแบบสุขภาพดูดีมากนะคะ เป็นคนที่แบบ ผอมๆแบบยังแบบดูดีมากเลย เพราะว่าเขามาเดินกับน้องหมานี้นะคะ เกือบทุกวันนะคะ บรรยากาศตอนเช้าแบบนี้นะคะทุกคน มาชมด้วยกันนะคะ
Yeah. She just go and say hello. You a bit slow there, Ruby. Hey, come on. Right at me. Keep running, Ruby.
น้ำทะเลนี้คือช่วงนี้เอาน้องหมามา เล่นน้ำทะเลได้นะคะทุกคนมันจะเป็นโซนของคนและก็ของน้องหมาเนาะ แต่ตอนเดือนนี้ยังน้องหมายังเล่นได้นะคะ แล้วก็น้องหมาก็ ไม่ต้องใส่เชือกคอเนาะ ให้เขาวิ่งเล่นนะคะทุกคน แต่เดือนอีก2 เดือนน้ำทะเลนี้ก็ น้องหมาก็มาเขตทางนี้ไม่ได้นะคะทุกคนเขาจะมี เขตให้น้องหมาวิ่งเล่นต่างหากนะคะทุกคนนี่คือชีวิตของคนต่างประเทศตอนเช้านะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ อากาศดีก็จะแบบนี้เนาะเขาก็จะมาเดินออกกำลังกายกันนะคะทุกคน เดินที่น้ำทะเลนี่คือเดินไปแบบไม่สิ้นสุดนะคะ ก็ แบบเดินไปเรื่อยๆแบบเราไม่เหนื่อยเนาะเดินไปแล้วแบบ มันอากาศมันเย็นด้วยนะคะทุกคนมันก็เลยแบบทำให้แบบ เราไม่รู้สึกว่าเราเหนื่อยมากนะคะทุกคน โอ้ยน้ำทะเลนี่คงจะเย็นมากเลยนะคะ <laughs> ก็รับชมต่อไปนะคะทุกคน วันนี้หวึงก็มาเดินเนาะ เดินแบบโอ้โหไกลมากนะคะ ไปกลับนะคะ <laughs> พาน้องหมาที่บ้าน มาออกกำลังกายนะคะทุกคน ก็พอดีได้โอกาสนะคะมา ถ่ายทำวิดีโออยู่ที่น้ำทะเลนี้นะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะสำหรับกำลังใจนะคะ และก็การติดตาม รับชม หวึง BK Channel นะคะทุกคนถ้า <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงเนาะก็แบบก็เลยลงคลิปไปตลอดนะคะทุกคน บางทีก็แบบถ้าไม่ลงคลิปอะไรมันก็แบบไม่มีการเชื่อมโยง ระหว่างคนสร้างคลิปและก็ YouTube เนาะวึงก็เลยต้องแบบหาคลิปลงนะคะทุกคนคือแบบ ไม่มีสาระอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็ต้อง ลงไปแบบนี้นะคะทุกคน ถ้าไม่ลงเลยมันก็แบบบางทีชั่วโมงมันก็จะหายเนาะวึงก็เลยแบบ ทำ คลิปลงทำวิดีโออะไรลงนะคะทุกคน คนทำ YouTube นะคะถึงจะเข้าใจว่า ต้องให้รักษาชั่วโมงไว้เนาะ เพื่อ สร้างรายได้ใน YouTube นะคะทุกคนคือ ช่องวึงเองก็มีคนติดตามประมาณ 5,000 กว่าคนเนาะแต่ แต่ช่วงนี้หวึ่งทำคลิปทำอะไรมันก็แบบดูเหมือนจะ YouTube ไม่ค่อยดันให้เท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ก็แบบจะลงไปนะ บางทีก็มีสาระ บางทีก็ไม่มีสาระนะคะทุกคน <laughs> ขอแค่แบบให้มันมีการแบบสร้างรายได้ได้ ให้มีโฆษณาเข้าที่ช่องหวึ่ง BK Channel นะคะ ยังไงยังไงก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมหวึ่งตลอดนะคะ ต้องขอบคุณมากนะคะ ถ้าหวึ่งไม่ได้ไปหาใครก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน <laughs> คือมันไม่มีข้ออ้างอะไรนะคะทุกคน ไม่มีข้ออ้างอะไรทั้งนั้นเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะทุกคน มันบางทีมัน <laughs> ทำไปทำมามันก็แบบแบบเบื่อเบื่อเนาะทุกคน มันแบบเบื่อเบื่อ แต่มันแบบจะหยุดก็หยุดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราผ่านไปแล้วเนาะ เราก็ต้องมีคลิปลงนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมหวึ่ง BK Channel นะคะ ช่วงนี้คือแบบ YouTube ไม่ดันให้เลยนะคะทุกคน <laughs> แบบบางคนอาจจะว่าทำไมไม่เปลี่ยนวิธีทำอะไรเนาะ ก็เลยแบบไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงนะคะทุกคน เพราะว่าหวึ่งไม่ค่อยได้แบบออกไปไหนเนาะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ทำงานปกตินะคะทุกคน ทำงานเหมือนคนทั่วไปเนาะ เช้าจนค่ำนะคะ ก็เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้ค่อยไปไหนนะคะ คือการลงคลิปก็ลงไร้สาระ <laughs> ลงไร้สาระมากนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ ที่มอบให้หวึ่ง BK Channel นะคะทุกคน <laughs> ก็มาถึงที่หวึ่งแล้วก็แม่ย่าจะไปดื่มกาแฟกันเลยนะคะ